สวัสดีครับวันนี้จะมาดูการสร้างบ้านของตัวเองนะครับ นี่ข้างหลังนี่ครับ ข้างหลัง นี่ครับส้วม นี่ นี่บ้านครับ นี่กำลังนะครับ สามเดือนแล้วสร้างอยู่ครับ ไม่เสร็จนะครับผม นี่ตรงนี้จะขุดเป็นทำเป็นห้องน้ำมานะครับห้องน้ำออกมานิดนึงนะครับ มาประมาณนี้นะครับแล้วก็ ให้กว้างนะครับแล้วก็ยาวนะ เพราะว่า ด้านในมันจะได้ที่แรกจะตั้งส้วมอย่างนี้แต่ว่า ท่านั้นมันแคบแล้วก็ได้นิดหน่อยครับแล้วก็ ต้องสร้างมันใหญ่กว่านี้ครับเลยสร้าง ด้านนอกครับผม ก็ตรงนี้จะเป็นห้องครัวหมดเลยครับ ห้องเก็บของนะเก็บของ ตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะผมจะทำ เป็นก่ออิฐเป็นที่ตั้ง ตั้งนะครับ ก่ออิฐเป็นที่ตั้งแก๊สตั้งเตาแก๊สอะไรครับ นี่ ไปดูครับ นี่มีหน้าต่างนะครับ ระเหยนะครับเวลาเราทำกับข้าวมันจะได้ออกทางหน้าต่าง ทีนี้ก็ไม่รู้ออกมายังไงครับแต่ว่าไว้ตั้งตู้ตั้งอะไรได้ครับตรงนี้ ตั้งตู้ได้นี่ดับ <laughs> ดับเองบ้างนะ ก็ ขนดินเข้ามานะครับแล้วก็เห็นไหม จะมีห้องหนึ่งครับเป็นห้องหนึ่งมีประตูต่าง ก็พรุ่งนี้ นี่กำลังดับครับ พรุ่งนี้น่าจะดับตรงนี้ต่อนะครับดับตรงนี้ขึ้นไป นะครับผม ดับตรงนี้ขึ้นไปถึงคานนะก็ตรงนู้นก็เฉียงมานะ นี่เพิ่งดับไปเมื่อเมื่อวันซืน ก้อน ก็ภายในนี้นะ นี่เห็นไหมห้องข้างหน้าครับ ได้นอนต้อนรับนักท่องเที่ยว จากการเดินทางทั่วประเทศนะครับ บ่าวตาจะ ทำให้ดีนะครับต้อนรับ นักท่องเที่ยว นี่ด้านหน้าครับด้านหน้าจะเป็น ลานนั่งนะครับมี โต๊ะมีอะไรไหม จะนั่งแล้วก็ ข้างหน้านี้จะเป็นเหมือนกับปลูกดอกไม้มั่งอะไรแบบนั้นมั่งครับ นี่ครับ ที่เรียกว่าแบบโมเดิร์นครับไม่รู้โมเดิร์นอะไรแต่ว่าตอนนี้ก็คือ สร้างแปลกๆนะครับสร้างแปลกๆนี่บริเวณบ้านนะครับ ดูไหม มันจะติดถนนครับถนนเนี่ยโคตรสวยนะครับ เห็นไหม ต่อไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศนะครับ พักผ่อน ของคนที่มานะครับจากต่างจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับต้อนรับนะครับสตูลต้อนรับ แล้วก็ผมว่าจะ ทาสีแบบแปลกๆนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านข้างนี้ ฝั่งด้านข้างนะครับผมจะเขียนทุกจังหวัดเลยครับ จังหวัดสตูลจังหวัดตรังจังหวัดหนองบัวลำพูจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายเอาไว้เต็มนี้เลยครับ ตัวใหญ่ๆนะครับ กรุงเทพมหานครราชบุรี ปทุมธานีอำนาจเจริญนะครับจะเขียนเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดติดแถบนี้หมดเลยนะครับตอนนั้นก็ คอยมาชมตอนที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ บรรยากาศครับบรรยากาศ แค่นี้ก่อนนะครับ